สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจินะคะ ตัวนี้จะเป็นอิโมจิไลค์โพสของโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ เป็นตัวต่างชาติราคาก็ถูกมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ พิมพ์คำว่า KM Social หรือกดผ่านลิงก์ใต้ล่างนี้กันมาได้เลย
เว็บไซต์ KM Social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ KM-Social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
ในหมวดหมู่ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเป็นเลือกเป็นไลค์อิโมจินะคะ ตัวต่างชาติก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ตัวนี้จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าความเร็วคุณภาพการรับประกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปทั้งเรทราคาด้วย วันนี้จะขอเลือกเป็นไลค์รูปลักษณ์อิโมจิตัวนี้นะคะ ตัวด้านบนสุดค่ะ จะเป็น 1068 1063 นะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการค่ะ เลือกโพสต์กันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้ละกัน กดเข้าไปที่เวลากันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ เป็นรูปโลกแบบนี้เลย นำลิงก์มาวางกันได้เลยค่ะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 100 นะคะ ใส่กันไป 100 ในราคา 9 บาทเองนะคะ ก็ถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งกันไปได้เลย ในตอนนี้นะคะ ทางระบบได้เด้งขึ้นมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนด้วย ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง โทษทีนะคะ จะเป็นออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ แต่ละออเดอร์นะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ค่ะ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในส่วนสถานะนะคะ ตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้ค่ะเพื่อนท่านใดนะคะ ที่ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ในตอนนี้นะคะ ทางระบบได้เติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 216 แล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KM-Social ตัวนี้ ไปเลือกดูรายละเอียดด้านในโดยผ่านลิงก์ด้านล่างนี้กันได้เลยนะคะ ไปดูรายละเอียดด้านในกันได้เลย ยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ